อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่ว
เฮ้ย ทำไมคนเราเวลามีความรักเนี่ยโลกมันถึงสดใสได้ขนาดเนี้ย ผมก็เป็นคนหนึ่งครับที่เกิดอาการแบบนี้ มองไปทางไหนอ่ะก็เห็นเป็นสีชมพู รู้ครับว่าเหมือนคนบ้า แต่มันห้ามใจไม่อยู่จริงๆ ก็คนมันมีความรักอะครับ
เนี่ยนะเซอร์ไพรส์แก
ก็เซอร์ไพรส์ไง หรือเธอไม่ชอบสวนสนุกอะเดทแรกของเราอะ ก็ต้องน่าจดจำที่สุดสิ อ่ะ นี่
เฮ้ยไม่เอา บัตรต้องแพง ฉันจ่ายเอง
ไม่เอา เราเป็นคนเชิญเธอมา เราก็ต้องเลี้ยงดิ
เลี้ยงเลิ้งอะไรอ่ะตังตัวเองที่ไหน ตังพ่อแม่เหอะ อืม
ไม่เอา
อืม
ไม่
งั้นฉันกลับแล้วนะ
<laughs> แต่เธอต้องให้เราเลี้ยงข้าวนะ
เออ
นี่เธอกล้าเล่นเปล่า กลัวดิกลัวดิ
อีชินแกท้าผิดคนแล้ว
ไหวไหม ต่อนี่นะ
สบายมาก
โอ้ย
เย้
เฮ้ยสตางค์ลงลื่นลงลื่น
ลื่นแหละ
ก็หัวใจเรามันละลายอยู่ตรงนั้นแล้วไง
เออ อ้วก
เราว่าสตางค์ขยับเข้ามานิดนึงดีกว่านิดเดียวนิดเดียว นั่นแหละ
ขยับทำไมเพราะหัวใจเราจะได้ตรงกันใช่ไหม
รู้ใจแล้วเราอ่ะเราสองคนนี่มันแบบเข้ากันได้ดีจริงๆ
โอ้ my god เรื่องรักแล้วแก อ้าว
ตะวันลับตา ท้องฟ้าก็ทาสีดำและสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ ใจฉันเหมือนนก คอยบินไปนอกหน้าต่างเสมอ อยากบินไปบ้านเธอ เธอเป็นแฟนฉันแล้ว รู้ตัวบ้างไหม แล้วเมื่อไรหนอฉันจะได้เป็นแฟนของเธอ
ชิน แกชอบฉันจริงดิ
เออดิ ขนาดนี้แล้ว จะล้อเล่นทำไม
ถามดีๆทำเป็นกวนโอ้ย เออแล้วทำไมแกถึงชอบฉันอะ
ก็ไม่รู้ดิ พออยู่ใกล้ๆเธอ ก็สบายใจ พอได้แกล้งเธอก็มีความสุข ตอนแรกก็ว่าจะไม่ชอบนะ คนอะไรก็ไม่รู้ น่ารักก็ไม่น่ารัก ปากก็เสีย แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน <laughs> พออยู่ใกล้เธออะ เราก็อยากอยู่ด้วยนานๆ พอเธอไม่อยู่ใกล้ๆอะเราก็คิดถึง เวลาเห็นเธอยิ้มใจเราก็เต้น พอเห็นเธอเศร้าอะใจเราก็แป้วอะ แบบนี้ไง เราเลยชวนเธอมาสวนสนุกอะ เราจะได้มาสนุกด้วยกัน
ปัง ทำไมต้องเป็นที่นี่อ่ะ
เอ้า มาสวนสนุกก็แปลว่าอยากสนุกไงโจ้
โอ๊ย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  มึนๆอ่ะ ช่วยหน่อยดิ
สำออยปะเนี่ย
นะช่วยหน่อยมึนจริงๆ หายแล้ว ต่างมันยาวิเศษฮ่าให้ฮ่าให้ สายเนี้ย ถ้าทิ้งเราขอนะ จะเก็บไว้เป็นที่ระลึกอ่ะ ขอบคุณนะ
อืมเอาไปดิ
ทั้งปิดเทอมผมก็มีแต่คิดถึงคนคนนี้แหละครับ จะเช้ากลางวันเย็น ไม่ว่าจะเวลาไหนๆอ่ะ ก็มีแต่เธอ โคตรอายเลยครับที่พูดอะไรแบบนี้ ก็ช่วยไม่ได้นี่ครับก็เธออ่ะน่ารักขนาดนี้
ในที่สุดเทอมใหม่ก็มาถึง แม้ช่วงปิดเทอมพวกเราวง Outlaws จะไม่ได้เจอกัน แต่ผมเชื่อว่าลึกๆทุกคนก็นึกถึงสิ่งเดียวกัน นั่นก็คือ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ห้องซ้อม
การได้เล่นดนตรีด้วยกันอีกครั้ง
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ คิดถึงผมกันบ้างไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้กวนขึ้นนะมึงอ่ะ
ชินเลยครับ ชินเป็นคนสอนผมมา
เออแล้วชินอ่ะ
อ๋อชินเหรอ เดี๋ยวคงตามมา
ดีเลยครับ เรามาเผาชินกันดีกว่า ชินได้เกรดเท่าไหร่ครับ
จะอยากรู้ไปทำไมวะ
ก็ตั้งแต่ผมมาซ้อมดนตรีกับโจ้อะเกรดผมตกลงไปเยอะเลยอะตอนนี้เหลือ 2.5 เองอะ
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมหวยได้น้อยจังอะเห็นหน้าแบบนี้ก็คิดว่า 3.5 อัพตลอดนะ
คงเป็นแค่ลุกเฉยๆมั้งครับ
อ๋อ
ส่วนพี่ต๊อบ
4.00
แต่เอ๊ะจำได้เหมือนกันนะว่าไอชินมันก็ได้ 4.00 เหมือนกันนะ
ไม่จริงใช่ไหมครับ ชินได้ 4.00 อย่างนี้ชินก็ครบเลยดิ ทั้งเท่ ทั้งเก่ง สาวตึมหูย
ไอเนี่ยมันไม่มีสาวที่ไหนหรอก โสดสนิทเลย
เฮ้ย เชี่ย แม่งหลอกกู แม่งบอกแม่งมีสาวเยอะ นับไม่ได้เลยเนี่ย
อ๋อ ก็ไม่มีให้นับไงพี่
อีพี่ต๊อบก็โดนหลอกเลยครับว้ายโดนหลอก แต่ว่าไป ชินก็เป็นคนดีเหมือนกันนะครับ ตอนแรก คิดว่าจะเลวสิ้นดีซะอีก
มันก็วางท่านักเลงไปงั้นแหละ เออ ตังก็อย่าไปถือสามันเลยนะไอชินเป็นคนกวนนะ
เอ้า แล้วเราเกี่ยวอะไรอ่ะ
เปล่า ก็เห็นมันชอบแกล้งตังนี่
เฮ้ยไงพวก
อ้าว คนดีมาแล้ว
เดี๋ยวนี้จะดังเลยนะมึงปากดีเหรอฮะ
ต้องขอบคุณเพื่อนคนหนึ่ง คนที่เหมือนจะไม่เอาไหน คนที่เหมือนไร้สาระไปวันๆ แต่เขาคนนี้แหละครับ คือหัวใจของวง เฮ้ยยืนพร้อมหน้าแล้ว พวกเราจะทำอะไรกันต่อดีวะ
มึงไม่ต้องคิดเยอะไว้โจ ทุกคน พวกเรามีเป้าหมายใหม่แล้ว นั่นก็คือ
ผมมีในใจแล้วครับ
กูก็คิดไว้แล้วเหมือนกัน
เราก็คิดไปแล้วเหมือนกัน
8 มกราเนี้ยจะส่ง demo แล้วนะเว้ย
หรือว่าเรา จะแข่งปีหน้าวะ
งั้นปีหน้าก็คงต้องหามือเบสใหม่แล้วว่ะ
ต้องหานักร้องนำใหม่ด้วยนะครับ
เราต้องคุยให้รู้เรื่อง
ปล่อยค่ะพี่ปู
ชาดาดาดำชาดำชาดำดาดาชาดาชาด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 ำชาดำชาดำดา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  อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครต่อใครได้รู้ทั่วกัน อยากจะร้องดังดังพูดให้ใครได้ฟังว่าเธอ รักฉัน อยากจะร้องดังดังคำที่เธอบอกกันว่ารักมากมายฉันจะร้องให้ดังๆก็ฉันมันดีใจ ที่เธอมาบอกกันอยากจะตะโกนมันออกไปฉันขอแค่เพียงสักวันให้ฉันได้ทำอย่างใจให้ฉันได้ร้องเข้าไปให้มันถึงฟ้าก็เพราะมันสุขใจฉันขอร้องมันออกมาฉันสบายใจ โอ้